นะครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ผมบ่าวโจคนขอนแก่นนะครับ ผมพาพี่น้องมาเบิ่งเป็ดน้ำนะครับ นกเป็ดน้ำ นี่ครับ เมื่อก่อนสิมีสองตัวพ่อกับแม่นะครับ ตอนนี้ สงสัยสิคลอดลูกมาใหม่นะครับ มาเพียบเลยนะครับ ลูก ลูกน้อยนะครับลอยเล่นน้ำ น่ารักนะครับ นี่ครับ คุ้นคนนะครับ นกเป็ดน้ำ เพราะว่าคนบ่ทำลายมันนะครับ มันมีจักตัวนะครับ นับ เบิ่งกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 16 ตัวนะครับ ครอบครัวเดียวกันนะครับคิดว่าน่าจะไข่ แล้วก็เบาะออกมานะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมมาอยู่นี่ผมเห็นแค่สองตัวนะครับ ผัวกับเมียนะครับ มาเบิ่งมื้อนี้ ออกลูกเต็มเลยนะครับยังตัวน้อยอยู่นะครับบ่ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับยังตัวน้อยๆอยู่ บ่ตัวใหญ่นะครับ มุดน้ำเล่นกันสนุกสนาน ตามประสาครอบครัวครับผมคิดว่า นี่ครับ คุ้นคนมากนะครับ ซูมไปเบิ่งใกล้ๆเลยนะครับ ยังบ่ทันตัวใหญ่นะครับ นี่ครับมุดไปแล้ว ยกความน่ารักของเป็ดน้อยนะครับ นกเป็ดน้อยแสนน่ารักนะครับ นี่ครับ ยังว่าตัวนี้นะครับ คันมันอยู่บ้านเฮาสงสัยสิเอาไป ถือเอาไปลาบแล้วนะครับนี่ครับ อาจสิคุ้นคนบ่นี่ สงสัยจะโดนลาบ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 แล้วครับ นี่ครับ นี่นะครับ การใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีวันหยุดพักผ่อนนะครับ มาดูลูกๆเป็ดน้ำนะครับกำลังเล่นน้ำกันแบบตามภาษา สบายใจนะครับ